ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดตูบูทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับ ของวันที่ เจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับทางฟาร์มเฮามีงัวมาเปิดแบงอยู่สี่โคมนะครับเป็นงัวแม่ลูกผู้สามแม่ลูกเมียหนึ่งนะครับผมมักแบบใดสนใจแบบใดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดยกชุดให้พร้อมนะครับผมมันยังเป็นงัวราคาถูกๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ตัดสินใจกันนะครับเริ่มด้วยความแรกครับผมเป็นแม่ลูกผู้งัวไทยครับ ส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบ งัวลูกสองลูกสามประมาณนี้ครับผมนะครับแม่แดง นี่ใจลูกแดงๆงามเลยครับผมลูกไส้อายุประมาณหกเดือนนะครับผม ไส้นะครับ สูงกับซ้ำแม่แล้วนะครับผม ผมนี่ไปในค่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับแม่ลูกผูนะครับ ผมแหลกเข้าสดๆเลย นะครับอ้วนดีนะครับเอาไปรุ่นทองนะครับแม่นี่เป็นง้อฝูงนะครับไปรุ่นทองเอา นี่เปอร์เซ็นต์ทองสูงครับอันนี้เขากับว่าได้ประกันให้นะครับเพราะได้ตรวจนะครับ อ่าผมต่อไปครับเป็นแม่ลูกผูกันครับเป็น สายไทยเชอเล่นะครับผมนี่ลูกไส้อายุประมาณสามเดือนนะครับ นี่นะครับนี่ตัวแม่เพิ่นครับ แม่สูงร้อยยี่สิบห้าตัวนี้เขาฉีดไทยแพทย์บำรุงแม่ให้แล้วเด้อครับผมฉีดไทยให้แล้วนะครับเอาผู้ใดหยาพร้อมของกินพร้อมเอาไปขุนได้เลยครับ งัวลูกตัวที่สี่นะครับแจ้งไว้ก่อนงัวลูกตัวที่สี่ ยังมีลูกได้อีกหลายตัวครับไม่ต้องไปกังวลนะครับงัวมีลูกได้เป็นสิบตัวนะครับผมอ่าซื้อกันสี่กันสี่ถือแน่ครับครบนี่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับผม อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ หรือท่านใดอยากยกไปครับงัวสี่ตัวครับผม แม่ลูกผู้สองโคมนี่ถึกๆเลย จากราคาสองหมื่นหกบ่เอาครับเอาน้ำแค่สองหมื่นสามพันบาทครับผม สองหมื่นสามพันบาทครับเด็กว่าสี่ตัวตัวแม่สองตัวผู้สองนะครับผม อ่างัวไทยเขาเอาไปเลี้ยงง่ายๆครับ นี่ นะครับ ส่งลูกพอไข่นะครับส่งลูกพอไข่สี่ตัวสองหมื่นสามพันบาทครับผม ผมที่สามครับเป็นแม่ลูกเมียนะครับผม แม่ลูกเมียงัวลูกแรกเลยนะครับผมส่วนสูงแม่อยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับเนื้อหนังดีๆครับแม่นวลๆครับ เบิ้งครับ ลูกสาวครับที่เด็ดเลยใจลูกงามแห้งครับผมเนื้อหนังดี เบิ้งครับข้อ สันข้อสังหยังย่น ตึกเลยนะครับเบิ้ง ใจลูกงามครับแม่นี่ใจลูกงาม เอาไปใส่มักพอแดงเอาอ่ามักงัวแดงเอาไปใส่พอแดงเอาเด้อครับผม เบิ้งครับ โคมนี่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับผมแม่ลูกเมียนะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาท หรือท่านใดอยากยกชุดนี้ครับผม ชุดสามนะครับ จากราคาเต็มสี่หมื่นสองห้องน้ำแค่สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับได้งัวหกตัวนะครับ คุ้มสุดคุ้มเลย ไผอยากยกคอกไปเอาไผอยากยกไปตั้งคอกตั้งหลักไหมนะครับผมเนี่ย งัวหกตัวตัวแม่ซี่ตัวผู้สองครับเอาไปในราคาแค่สามหมื่นเจ็ดพันบาท เอายังส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับผม เก็บเงินหนาคอกทุกบาทที่เก่าครับบ่ได้ขอมัดจงมัดจำอย่างเป็นแต่บาทเดียวครับผม ต่อไปคมสุดท้ายครับคมที่สี่เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกสามนะครับผมส่วนสูงแม่ร้อยสามหาครับแม่นี่สูงกว่าโมนะครับ อ่าติดขาดนักเรียนจักน้อยครับผมไผ่หญ้าหลายนะครับของกินหลายเอาไปใส่ นี่ครับ อ้วนมากโค้งเป็นงัวตัวใหญ่เลยครับผม อ้วนขึ้นมานะครับโค้มนี่เขาเอาน้ำแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่ลูกผูโค้มนี่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม นี่ครับ หรือนะครับ ราคา ยก แม่นี่นะครับผมเนี่ย แม่ลูกเมียกับแม่ลูกผัวนะครับชุดไทยกลางเขานี่นะครับงัวซีโตครับผม เอาไปราคาแค่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมสองหมื่นเจ็ดนะครับชุดนี้ อ่า มื่อนี้เปิดให้หลายราคานะครับเบิ้งคลิปดีๆนะครับผมเบิ้งคลิปดีๆผมเปิดให้หลายราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกนะครับผม หวังว่าท่านจะบ่งงนะครับเขาบอกชัดเจนอยู่นะครับ กะมาคมใดสนใจคมใดนะครับหรือชุดใดครับผมกะโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมงัวทุกโตเขาประกันตำนี้ให้ขาทกขาถอนครับกระดูกสวงสุดด่วนนะครับผมประกันตำนี้ให้ อ่าบริการเก็บเงินหน้าคอกทุกบาทนะครับใกล้ไกลบ่ว่ากันครับผมมาต้องมักเปิดคอกเปิดรักขาได้เลยครับผมสามสี่ร้อยโลเขาก็ส่งให้ได้เบิดนะครับห้าร้อยโลก็ส่งให้โดยที่บ่ได้ขอมัดจำก้อนแม้แต่บาทเดียวครับบ่ต้องกังวลใจอย่างนะครับว่าจะถือต้มถือตัวกินเงินมัดจำครับเพราะเขาบ่ได้เอาก้อนแม้แต่บาทเดียวสำหรับมื้อนี้กลับมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเลือกชมเลือกฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามไว้น้ำครับผมยามมีคลิปใหม่ๆมาลงมันสิได้แจ้งเตือนทันครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้กับสวัสดีครับ